ไปทำธุรกิจใหม่ครับธุรกิจอะไรธุรกิจขายส้มตำนี่แหละค<า>่ะแบ่งค่านี่แล้วก็แบ่งไปทำบุญค่ะจ่ายหนี้สินตัวเองมีก่อนครับ<ไ>ก็อยากจะมีรถมีบ้านครับก็มีที่ทำกินครับก็ใช้หนี้มั่งไปซื้อกินมั่งทำบุญมั่งซื้อของที่แบบไปอยากได้ให้ให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเสียงของพี่น้องชาวไทยที่เขามีความหวังมีฝันที่อยากทำและฝันจะเป็นจริงได้เราก็ต้องลงมือทำ อย่างแรกที่คุณต้องทําคือแค่ดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณ2แล้วส่งฝามาลุ้นโชคเพราะบาวแดงอ่ะเคแจกล้านไปแล้วถึง4ี่คนและล้านต่อไป11พฤศจิกายนนี้ไม่อยากพลาดโอกาสพลิกชีวิตส่งฝาเลย คนใครอยู่ภาคไหนจะได้เป็นผู้โชคดีจับจริงแจกจริงแบบนี้ต้องยกให้กิจกรรมนี้เลยบ้าแด<บ>งช่วยคน,ยคนไทยสร้างอาชีพป,ปีโซผมไปตามดูตามสื่อไปแล้วผู้โชคดีส่วนใหญ่ที่ได้รับมอไซค์ลายลิมิเต็ดอีดิชั่นเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาดื่มเขากินคาราบาวแดงและคันโซ,โซคุณสองกันทุกวันเลยนะ,ะดื่ม,ม้วทำยังไง,อ,งไอ่ะเขาก็เอาฝานั่นนะส่งมา,ส,งมาส่งมาเป็นประจำ<อ>เป็นประจำเขียนบีบส่งเ<อ>ขียนบีบส่ง<อ>ก็เลยมีโอกาสได้เป็นคู่โชคดีไงก็ต้องบอกว่าจริงเพราะว่ายิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิ์มากครับ อุตสาห์ไปสืบมาแบบนี้แล้วใครทราบข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมนะเขียนบีบส่งกันเข้ามามากๆเพราะคาราบาวอ่ะเขาตั้งใจช่วยคนไทยให้ได้มีอาชีพกันอ่ะแต่เราจะแจกลงแจกรถอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความรู้เรื่องของรถด้วยนะถ้าเป็นเล่นแบบยังไงอะคะอ้าวคุณรู้หรือเปล่ารถอะไรยาวที่สุดรถอะไรรถบรรทุกเนี่ยรถดูนขบวนสุดท้ายไปไปร้องเพลงกันป รถติดไงยาวเฟื้อยเลยไม่่นารอฟังเลยเบาบางไปนิดนึงไม่เป็นไรมีอีกมากเลยจัดไปอีกหนึ่งรถเอาว่ามารถเนี่ยนะถามหน่อยคุณผู้ชมทราบหรือเปล่ารถเนี่ยมันมีกี่วันรถมีกีรถก็มีทุกวันไงจะมีกี่วันน่ะจะให้กี่วันหนึ่งสองสามสี่ห้าเอากี่วันล่ะมีทุกวันวันไหนไม่มีรถยนต์ รถยนต์มี30วันแล้วถ้ารถคมอ่ะ31วันแล้วรถคันนอ่ะก็แล้วแต่2 8จสิบแปดยี่สันไปเรื่อยเลยแต่ว่ารถอะไรที่เขาแจกทุกวันเฮ้ยรถอะไรที่แจกทุกวันนี่ไงรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านิวคริก125 l i สองห้ล้านลิมิเต็มคาร์บะเดนนี่อแล้ววันนี้ก็แจกเหมือนเดิมถูกต้องแล้วใครล่ะที่จะเป็นผู้ชมดีอย่ารอช้าติดตามเลย ดูหมายถึงทุกคนมอไซน์เนี่ยมอไซค์ลายลีมิเต็ดอินชันสวยขนาดนี้ก็สวยจริงจะเป็นของใครอย่ารอช้าทีมงานไปเลยเลยไยเลยค่ะวันนี้ผู้โชคดีที่จะได้รับรถมอเอร์ไซ์ลายลีมิเต็ดนชันจากร์เาแดงจะเป็นใครจะได้รู้กันต่อไปนี้อไปสี่ต่อยอชางาชีพได้ไปไดได้ ไรสอนประยูนระวงจากกรุงเทพมหานคร ลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันง่ายเพียงส่งฝากระบาาแดงเขียนคําว่าวิตามิน B12 ิตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือทุนนั้นหรือส่งฝาคันโซคูณ2แล้วเขียนคําว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง8ธันวาคม2566ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา9ก้านาฬิกา30นาที we yeah.